อืมเนาะเอาเอาไหม นวดแป้งน่ะทำเบาๆมึงเข้าใจไหม
เออ
เออนั่นแหละนั่นของสมองนี่เตี๋ยอย่าเถียง
เขาอยู่
เวลาตั้งใจสอนน่ะ
เออหูอยู่ดูไร
เอานวด
สองพันแชร์แล้วค่ะ
สองพันแชร์แล้วโอเคอืมอืม เออนั่นละเฮ็ดเบาๆเฮ็ดหนักมากแป้งอ่ะ โอ๊ย อันนี้คือสัวแต่สัวบักนักเรียนบักซัก
เกกาครับมันเกกา
นั่นละเอายาวๆอีกเงาอีก โอ้ยจะสั่นละให้มันยาวกว่านี้อีก นี่นี่ไม่ใช่ดูมุ้ยบอกอันนี้เสียงเบิ้งสิสอน แบบนี้นี่ลงมาเห็นไหมเบาๆดึงลงลงสิดึงขึ้นลงสิ
คือเห็ดหนักแทบมือน่ะเห็ดมือหนัก
นี่แบบนี้ได้ประมาณนี้ให้มาได้ประมาณนี้
เห็ดมือเบาๆ
แล้วก็พับ แบบนี้
กูเรียกกูเรียกตนคนดีๆเป็นผัวมึงเนาะ
เออ มึงก็ต้องละตัวมึงละตัวเจ้าของอ่ะ
เอา
มึงละตัวเจ้าของมึงสิหาเมียได้อยู่บอกกูถามเนี่ย พอพอไปทางขวาพอ
เตะขวางเลย
ไปจังซี่โอ้
ก็ขวามาละนี่
แป้ง กูบอกให้มึงอย่างตรงสิจังซี่ มันคือฝึกแต่ว่า แบบนี้ไหมเห็นไหมแป้งแตกอีกแล้วเชนเห็นไหมเนี่ยโอ้ก็แตกเลย
แต่
โอ้เชนสะไดแป้งเบิงเบิงสิสอนด้วย
เอาก็กวดจะเป็นเนาะ
แล้วกระเทียมกูถ้าเป็นกระเทียมกู นี่ดู แบบนี้นี่เห็นไหม แบบนี้ ภาพมานี่เฮ็ดมือเบาๆอย่าให้แป้งมันแตกออกจากกัน นี่ค่อยๆเฮ็ดไป มือเขาต้องไว้แบบนี้เห็นปะ ค่อยๆลงดึงลงดึงลงดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นนี่ไปทางซ้ายทางขวาแน่กลับไปกลับมาแน่เห็นปะแป้งมันสิได้เห็น เห็นปะ นี่นี่ เห็นปะแป้งมันสีบ่แตก มึงเข้าใจไป ใส่คุณค่าเข้าไปก้อนน้อยนั่นทุกคนจ๋าหนึ่งพันห้าร้อยคนพร้อมที่จะกดเปียโมจิรสลินหรือยัง
มีอาชีพอื่นให้กูเฮ็ดบ่
เปียโมจิรสลิน
อืมกูให้เปลี่ยนอาชีพได้บ่ครับ
แล้วก็พับลงปั๊บจังซี่
เปลี่ยนเปลี่ยนวิชาเรียนได้บ่ครับอาจารย์
ยาเฝ้าหัว เบิ้ง แล้วก็ทำตามนี่ห่อไปเนี่ย ห่อค่อยๆห่อค่อยๆดึงขึ้น แบบนี้เห็นไหมเนี่ย แบบนี้เนี่ย ค่อยๆห่อเขาเพราะว่าใส่มันหลายเขาสิเน้นใส่ให้ลูกค้าได้กินแซ่บๆเขาสิบ่เน้นแป้งให้ลูกค้าเข้าใจบ่
คือบอกแป้งอะไรครับอยู่ในกำไรหลาย
บ่มันบ่แซ่บ มันไม่ใช่หลักการของร้านเรา นี่เห็นบ่ เราจะเป็นก้อนน้อยๆช้ำๆเห็นบ่เนี่ย
เอาคือไปก้อนใหญ่ๆสนะคันอยากให้ลูกค้าได้หลายนะ
พยายาม ก้อนใหญ่ก็มีก้อนเล็กก็มีแต่วันนี้ทำก้อนเล็กไง
ก็เป็นก้อนใหญ่สนะ
ก้อนใหญ่บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้นะ นี่ทุกคนจ้ะเขาก็ใส่เปียโมจิของเขาแบบนี้
ฉันลูกค้าก็ได้กินก้อนหน่อยตัว
พร้อมกดแล้วเอื้อยโอเค
ฉันลูกค้าก็ได้กินก้อนหน่อยตัว
โอ้ย เซตโต๊ะมานี่ ลองเฮ็ดอีกรอบนึงด้วย ทุกคนจ๋า นี่ พร้อมกดแล้วพร้อมกดแล้วโอเค นี่นะ เดี๋ยวให้บักรีลองเฮ็ดก่อนนี่ก่อนนั่นแหละเออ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 พอ นั่นแหละดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นละดึงขึ้นอ้าว เก่งมากเก่งมากเอาลงดึงลงลง ลงขวาไปทางขวาเออซ้าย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 โอ้ยยันยันแข็งแข็งเออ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 อีกไหมอีกไหมพอ
เอาละบัดทีนี้
ใส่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  เออใส่อย่าอย่าเด็กใส่แป้งเออแป้งมันสีขาด เออ ต่อไปใส่ฝอยทองแบบนี้ ฝอยทองนูเทลล่านี่ เอาใส่ บ๊บเออ นั่นแหละ ห่อจากน้อยนั่นแบบห่อง่ายๆเอาไปเลย ห่อแป้งมาเลย โอ้ยโอ้ยแป้งกูขาดเบิด หากินใส่มึงเอ้ย แป้งกูขาดเบิด
กูเปลี่ยนวิชาได้บ่
อืม
ได้อยู่มันได้อยู่
อืม เออ
มันเป็นน้ำโตครับอาจารย์
นี่
เป็นน้ำโต
โอ้ ห่อแป้งขึ้นปึ๊บ จับอังซี่ป่ะเนี่ย ดึงก้นมันเข่าดึงก้นมันเข่า
หูอยู่
ดึงก้นมันเข่าแบบเนี้ย
หูอยู่
เห็นป่ะเนี่ย เห็นป่ะ
หูอยู่
นี่เขาก็เสร็จเปียมดสีของเขากินก้นมันนิดหน่อย
หูอยู่
เห็นป่ะเนี่ย หูอยู่แล้วมึงคือป่ะแค่
หูอยู่ เดี๋ยวก็เฮ็ดกินหรอก
อ่ะ เซ็ตโต